สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอซ์นะครับใน Channel Used Car Grade A นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 PATIPAT ออโต้นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คุณภาพคัดเกรด A มีรถให้เลือกกว่า 200 คันเลยนะครับ สำหรับวันนี้มีรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เพิ่งนำมาปรับสภาพเสร็จผมนำมารีวิวให้ชมกันก่อนเลย คันนี้ล้างขัดสีเคลือบเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับไอเอี่ยมเหมือนรถใหม่เลยครับ สำหรับ Revo คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 ตัว G เป็นตัวท็อปนะครับ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2018 นะครับ ราคาขายเราตั้งอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ 699,000 บาท ป้ายแดงออกใหม่เนี่ยประมาณ 1,100,000 บาท ประหยัดไปเกือบ 400,000 บาทนะครับคันนี้ สภาพใหม่กริบเลย ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยครับแม้แต่บาทเดียว ค่าจัดค่าโอนนะครับออกรถภายในเดือนนี้เราออกให้เลยนะครับไม่เก็บเลยแม้แต่บาทเดียวค่าใช้จ่ายวันรับรถเราก็ออกให้นะครับไม่เก็บเลย สำหรับตัวรถภายนอกที่เรามองเห็นกันได้เนี่ย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime running light มาให้ด้วยเป็นหลอด LED เป็นเส้นแบบนี้นะครับ สวยงาม ด้านล่างมีไฟตัดหมอกเดิมโรงงานมาให้นะครับกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะครับกันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถ หน้าคันนี้เนี่ยจะได้เป็นหน้า Rocco นะครับหน้า Rocco กรอบกระจังหน้าเป็นสีโครเมียม หน้านี้เนี่ยจะอยู่ในรถปี 2018-2019 นะครับ ถ้าปี 2020-21 เนี่ยจะเป็นหน้าหมูป่าไปแล้ว ตัวรถเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับสีเดิมเสมอกันทั้งคันนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ Hilux 2.8 กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้าสีโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัว มือจับประตูเป็นโครเมียม มาพร้อมระบบ Smart Engine นะครับทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย ถัดมาด้านล่างมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับสีดำเดิมโรงงาน สติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกอยู่ครบนะครับไฟท้ายเป็นไฟหลอดฮาโลเจนมีไฟเบรกมาให้ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับด้านล่างมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังมาให้นะครับมาพร้อมกล้องถอยด้วย คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับจะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้2จุด กันชนท้ายเป็นสีโครเมียม โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ Toyota Hilux โลโก้ตัว G โลโก้ Toyota Revo อยู่ครบ ล้อแม็กเป็นอลลอยสี silver นะครับรัดด้วยยางขอบ 17 นะครับซีรีส์ยาง 265/65 R17 นะครับเป็นยางของ Goodyear ออปชั่นภายนอกนี่ครบคันแน่นอนคันนี้รถเป็นตัวท็อปเครื่อง 2.8 เป็นตัวสูงนะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อได้เลยนะครับ 0618405076 นะครับ 0618405076 นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับมาไวไปไวแน่นอนเดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในคันนี้จะได้เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นโทนสีดำเบาะหนังเป็นเบาะหนังแท้สีดำฝั่งคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับนี่ปรับไฟฟ้า6ทิศทาง แผงประตูเป็นสีดำเดิมโรงงานตัดด้วยสี silver เป็นสีเทาเป็นสีด้านนะครับ นี่กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อม central lock กระจก4บานจะเป็นออโต้หมดเลยนะครับออปชั่นเต็มมากคันนี้ ด้านล่างมีที่วางแก้ว1ใบแล้วก็มีที่ใส่ของยาวๆ1ที่นะครับ แผงประตูมีลำโพง tweeter คู่หน้านะครับทั้งคนนั่งและก็คนขับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับมี keyless ในตัว immobilizer มีมาให้ครบพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับ ปรับลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายด้านขวาเป็นปรับโหมดการขับขี่นะครับ ด้านล่างมี Cruise Control มาให้ด้วยเป็นระบบ Cruise Control พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังสีดำ3ก้านนะครับทรงสปอร์ตด้วย ปุ่ม push start มีมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวท็อป จอกลางคันนี้จะให้มาตรวัดมาเป็น2ตัว วัดรอบวัดความร้อนนะครับด้านขวาเป็นวัดความเร็วแล้วก็น้ำมันจอกลางเป็นจอ MID นะบอกอุณหภูมิภายนอกบอกตำแหน่งของเกียร์เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 122,430 กิโลเมตรนะครับเป็นไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ คันนี้ให้ Cruise Control มาให้ด้วย ปรับเร่งความเร็วตามคันหน้าได้นะครับ จอกลางเป็นจอ touch screen 7 นิ้วนะครับ เป็นจอ DVD touch screen 7 นิ้ว FM AM วิทยุ CD MP3 Bluetooth มีมาให้ครบนะครับ มีที่ใส่ map card มาให้ด้วยแต่ว่าคันนี้เราออกมาให้ก่อนนะครับเพราะว่า map card ราคาค่อนข้างสูงนะครับด้านล่างระบบปรับอากาศเป็นระบบปรับอากาศออโต้นะครับแต่ว่าไม่แยกโซนเป็นออโต้ฝั่งเดียว ถัดลงมาด้านล่างมีช่องเสียบ USB AUX กันลื่นไถลมีมาให้ครบนะครับที่จุดบุหรี่มีมาให้ด้วย ลงมามีที่วางแก้วอยู่2ใบนะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับจอคันนี้จะมีเป็นกล้องถอยมาให้ด้วยนี่ ออปชั่นครบแน่นอนนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed สามารถ shift ตรงเกียร์ D ได้ด้วย ถัดมาด้านขวามีปุ่มกด Eco Mode Power Mode มาให้นะครับ ถัดลงมามีที่วางโทรศัพท์ที่วางของ1ช่องนะครับ คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ เป็นตัดกับสีเทาด้านเป็นเส้นสายแบบนี้ ด้านซ้ายของจอจะมีจอแสดงเซ็นเซอร์ Airbag นะครับ จอแสดงสถานะ Airbag แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะมี cool box มาให้ด้วย สำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลนะครับคันนี้ซื้อของซื้อน้ำเซเว่นแล้วยังไม่อยากกินเนี่ย cool box จะเป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เย็นเท่าตู้เย็นบ้านนะครับ แต่ว่าเก็บความเย็นได้ดีเลย ด้านล่างมีที่ใส่ของ การเปิดเนี่ยจะเป็นการกดปุ่มนะครับ วัสดุจะเป็นวัสดุแข็งจะไม่ใช่บุนุ่มนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า ด้านคนขับจะเป็นมือปรับนะครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้าจะเป็นไฟฟ้าแค่คนนั่งอย่างเดียว เบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายขาว เราเก็บรายละเอียดให้ครบหมดนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ จะมีที่เก็บแว่น1อันนะครับ นี่มีไฟอ่านแผนที่ด้วย2จุด เป็นไฟสีส้ม ที่บังแดดด้านคนขับจะไม่มีกระจกมาให้นะครับ ส่วนคนนั่งจะมีกระจกแต่งหน้ามาให้1บานตรงนี้ กระจกเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับ ออปชั่นภายในกว้างขวางครบครันแน่นอนนะครับผม เท่าที่คนคนหนึ่งจะใช้ได้ครับ Revo คันนี้มีมาให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเบาะที่นั่งตอน2กันต่อเลยนะครับ เบาะที่นั่งตอน2จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อัตราส่วนจะเป็น 60-40 นะครับ มีที่วางแขนตรงกลางด้วย มีที่วางแก้วมาให้ด้วย2ใบ ด้านหลังเบาะคนนั่งแล้วก็คนขับจะมีที่ใส่ของนะครับ แล้วก็มีที่แขวนของหนัก4กิโลมาให้ แอร์ตอนที่2มีมาให้ด้วยนะครับ แต่จะยังไม่มีที่เสียบ USB มาให้ด้านหลังนะครับ แต่แอร์ตอนที่2ก็มีมาให้เหมือนกัน แผงข้างประตูด้านหลังเหมือนด้านหน้านะครับ กระจกเป็นกระจกปรับออโต้ แผงประตูเป็นสีดำตัดกับสี silver นะครับ ด้านล่างมีที่วางแก้ว1ใบที่ใส่ของนิดหน่อยนี่ สำหรับพื้นที่นั่งคันนี้เนี่ยเหลือแน่นอนนะครับผมสูง 183 เซนติเมตร headroom ยังเหลือเพียบนะครับ legroom ยังเหลือเต็มแน่นอน กว้างขวางพละกำลังดีนั่งสบายครบแน่นอนครับคันนี้ ผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร รหัส 1GD นะครับ 177 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบนะครับ ABS EBD BA มีมาให้ แผ่นกันความร้อนข้างบนเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกชนนะครับ รถไม่เคยถูกชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ รับประกันแน่นอน นี่คันนงคันหน้าแก้มข้างเดิมโรงงานน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยถูกถอดทำสีนะครับ แก้มข้างเดิมโรงงาน เลขคันหน้าสัญลักษณ์ R สัญลักษณ์ L อยู่ครบนะครับ เดิมโรงงานทั้งคัน แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มก.ก็เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกทำอะไรทั้งนั้นนะครับรถเดิมโรงงาน แบตเตอรี่เราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆคันนี้ รถสวยสภาพเดิมแน่นอนนะครับผมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมทั้งคัน รถเราปรับสภาพให้เรียบร้อยเบาะเราปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับ สวยเหมือนรถป้ายแดงแน่นอน ย้ำอีกทีนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.8 ตัว G ปี 2018 นะครับ เป็นตัวท็อปขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้นะครับ เราตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ 699,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถภายในเดือนนี้ค่าจัดค่าโอนค่าใช้จ่ายวันรับรถไม่เก็บเลยแม้แต่บาทเดียวครับ ลูกค้าเครดิตดีเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ